ข้าแค่โชคชะตาบนมันสูดอยู่ทั้งป่ากับแขนอยากสิจองไล่บังสายแดนสองเฮาสิแมนโกเกี่ยวหรือบ่ ไอ้คำเอ้ยเป็นหยังหักจังห่วมหอมใจเฮา
คิดน้ำเขาสิลุสิลมแท้นอ
คำว่ามันแค้นขาจะลอยไปใส่บ่พอ
ไปใส่บ่พอ
บอนสิทอได้สอ สุดสิวอนสุดสิทนความขนิ่งหาว่าลอยคอกลางทะเลน้ำตาแนมสุดปลายฟ้า บ่พอทางไปต่อ
จากเป็นกรรมหรือเวรจากสิหลีกสิเว้นจังได้เด้นอ
แม่นบ่หัวเขาโกเกี่ยวเกี่ยวก็
บ่เกี่ยวเกี่ยวก่อหากเขาอีโน จังหมายมั่งห่างกัน
อายประทาน บังไฟท้ายให้แก่เขา บุญบ่สมสิเอา แก้วไอ มาไว้นอนซ้อนสายแน่นเฮาบ่ถึง หรือแม่นเขาดึงไปก็ สายข้ออายแม่คนไข้งามงอนพลาบ่พอซอ เลยได้แต่คืดนำ ไอ้คำคนไข้ ของอายก็อยู่ดีสา
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับบีนะครับผมเจ้าของช่อง YouTube เซียสเรซซิ่งเบนซินขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์แล้วก็เครื่องเสียงติดรถยนต์ราคาถูกนะครับผม
ของมือบาดอายลงมา สิพาขวัญตา
วันนี้นะครับผมจะมารีวิว
หนีไปหา บ่อนซ้อน
ปรีติดรถยนต์ของแบรนด์กระทิงดุ
สร้างวิหารสองเอา
ทุ่งสะเทือนนะครับผม
ของเดอลาของอายสาก่อน
นี่นะครับหน้าตาจะออกแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจในการสั่งซื้อเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ
ว่าใจแม่คนไทยงามงอน ฟ้าดินอายวอน
สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่เพจเซียสเรซซิ่งเบนซินได้นะครับ
ว่าเป็น พยา
นี่นะครับ หน้าตาของปรีนะครับผมติดตั้งรถยนต์นะครับผมจะมาลอง
นี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยเพิ่นจังว่าคนเฮาลงใส่ศาสตร์ในโลกาปงโลก
test เสียงให้ดูนะครับ
มีสังหะลงหอหนีหายไปใส่กัน
เข้าไปตรงโปรไฟล์นะครับผมกดคำว่าลิงก์นะครับผมก็ ทักหาผมได้ที่เพจได้เลยนะครับ
เป็นสนละวนเกี่ยวเครือเดี่ยวดังเดียว
ผมขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์นะครับ
เกี่ยวกันพันทนังหนาวเน้นเข้าโฮมซ้อน
แล้วก็ เครื่องเสียงติดรถยนต์ราคาถูกนะครับ
มาถึงบ้านบ่พ่อจอหอหูสิบวชบังคนทางเหตุมันมีแจง
ลูกค้าท่านใดสนใจอุปกรณ์แต่งรถยนต์ก็สามารถได้ที่ เพจได้เลยนะครับผม
สองบ่าวเท้ากับนางงามหน่อยอ่อน
ใครเข้ามาแล้วขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม
อุปการทิ้งสอนก่อน สิได้มา ทางบูเจ้าคอยฟังเอาเด้อ ตั้งแต่ข่าวนั้นงานบุญบังไฟอ้ายขึ้นนำแต่เจ้าอยากได้ดี อยากเอามาเป็นคู่สอนนอนเสือคนิ่งน้ำเศร้าคำอยากพ่อนาก่อนคำเบิ่งอีกจักเทือคำนี้พอน้ำแม่บนเลือพ่ออีกจักเทือตายอ้ายบ่ว่า จังเตรียมเอาได้ คนแค้นแห่แหนพร้อมคำว่าแล้ วรายมนต์ดำแต่กายหน้าคำเป็นกะห้องดอน แผนกระดิ่งคำสิไปจอบก่อนคำเจ้าผู้คนตางอนเสียงกระดิ่งคำดังนำลมบอนวอนน้องสิสะออนน้ำอายบ่นา
นางนาดลานางนาดลายินกระดิ่งดังมวนไอ้คำบินมันก็โหกไตเต้นต่างสีมีหนึ่งนั้นสีสเวตขาวงามก็จังความอยากเอาแนบเนาเลี้ยวสอนไล่ตีตอนตีตอนจับบ่ได้จากเทือแนวมันเพื่องามไม่ไตเต้นเตินนี้ลองบาดนี้ลองบาดนี้สินาวเรียกธนูสอนยังให้มันไตโตกว่าเหลือคิงค่าข้างนางงามงางนางงามงางแนมสอนมองทรงนางงามงางแนมสอนมองทรงเป็นเธอไม่กับไอ้ลองให้ไม้
นะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เครื่องเสียงติดรถยนต์ราคาถูกนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือว่าไปคอมเมนต์ได้ที่เพจนะครับ
เอา คำ ตั้งแต่
หรือว่า
หา
ใต้คลิปที่ TikTok ได้เลยนะครับผม
ย้อนกระดิ่งนาไอจังแหกมาเป็นกะห้องดอน
สนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับผมในราคาถูกนะครับเป็นเครื่องเสียงติดรถยนต์ราคาถูกนะครับผม
ดอน เป่าให้ย้อนขึ้นยากเห็นใจเจ้าผู้คนตางอนบัดตอนสุดท้ายอายตายย้อนสอนไอ้คำงามงอนย้อนยังบอกแน่เป็นบ่ฮักห่วมอายก็บ่ได้ว่าแก้วตาคนไทยเป็นอย่างจังมาเฮ็ดใส่เอาสอนยิงปักใจให้อายชอกช้ำเจ้าผู้โซกี่ให้สายสมอนน้องบ่ลิงลำบ่หักบ่ว่าก็เป็นหยังสร้างทำบ่เคยคิดนำป่านนั้นสันบ่ ขอแต่ป่าแต่ป่าข้าสิคอนมอดว่าขอให้กายผู้ข้าปันเดลานโกดคือให้ลือล้นคนซาลือซาให้ลังเวียนมากดแก่วนเวียนเฮาอีกของเฮาละส่วนลองซิมเบิ่งคนทั้งอีกเหนือใต้ลายายได้คู่กัน เลี้ยวเทือนั้นสิว่าสาธุสาเม็นให้กินให้มันไม้เพ่พังโมเวนโทรนี่ปีนให้ดินแห้งให้หลวมลมให้มันสมสาเสือคนใด หลวงธรรม เชื่อนั่นฝูงนาคดันพื้นทะเลใหญ่หนองหลวงถึงบาดาลนาคคำไพ่ไต